เฮ้ย เดินตามสาวเหรอ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่หรอ
ในการสื่อสารที่ทำให้คนเข้าใจภาษามือนะคะ โดยเฉพาะมีคนหนึ่ง
แก
ได้เห็นเด็กวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งทำภาษามือ
เห็นโพสต์ที่เพจสภานักเรียนลงไหม
อะไรเหรอแก
แบบนี้ค่ะ
เนี่ย
ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆกันหลาย ๆ ครั้งนะคะทำให้คนนั้นที่ติดตาม TikTok เข้าใจว่าวัยรุ่นผู้หญิงวัย 16 ปีกำลังส่งสัญญาณว่าตกอยู่ในอันตรายกำลังถูกคุกคาม
อ๋อมันคือสัญญาณมือ SOS ไง
ทำให้เกิด
งั้นเรามาลองทำกันไหม
ได้สิ
SOS
S O S
SOS SOS ง่ายนิดเดียวเอง
เฮ้ยตองดูนี่สิ
อะไรวะ
เป็นสัญญาณ SOS ไง
ว้ายแก ฉันเห็นต้มลงเฟซน่ะ สวยมาก
ที่ไหนอ่ะ
ที่เห็นในเช็คอินนะ ที่ลำห้วยว้าอะวิวตอนเย็นสวยมากเลยเห็นน่ะ
เอาดิ เอาดิไป เฮ้ยแกจะไปไหนงั้นฉันไปด้วย
ไปลำห้วยว้าไงตอนเย็นน่ะ ไปไหม
ไปสิ
งั้นเราไปกัน
เฮ้ยมึง น้องเขาจะไปถ่ายรูปว่ะ มึงก็ไปออกกำลังกายดิวะ
แกสวยมาก มาดูแล้ว
ไหนไหน
แกตรงนี้สวยมากเลยนะ
เฮ้ยสวยจริงๆด้วยอ่ะ อืม สวยอ่ะแก
ไม่คิดว่าที่ต้อมโพสจะสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
งั้นเราแยกย้ายไปถ่ายรูปกันนี้ไหม
อืม ฉันว่าวิวตรงนี้สวยอ่ะ ฉันขอถ่ายตรงนี้ดีกว่า ไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ไปจริงเหรอ
อืม ฉันว่าพวกแกไปดีกว่านะ
โอเค งั้นพวกฉันไปกันสองคนนะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ยมีคนแอบมองเราอ่ะ
อยู่นิ่ง ๆ อย่าขยับ ไม่งั้นเจ็บตัว ก็บอกว่าอยู่นิ่งๆไง ไม่งั้นแทง
พี่อย่าทำหนู
SOS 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 ง่ายนิดเดียวเอง
นั่นพี่ที่โรงเรียนนี่นา พี่เขาจะเห็นสัญญาณมือ SOS ของเราไหมนะ
พี่ทำอะไรน่ะ
พี่คะ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยหนูจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ไว้
ไม่เป็นไรครับ